เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 18 ธันวาคมศึกแดงเดือดยุคแรกของซีซั่น 2023-24 ก็จบลงไปแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปยันเสมอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์0-0 กับเกมนี้ครับต้องบอกว่ารูปเกมออกมาตามคาดไม่มีผิดเพี้ยนที่ทัพหงแดงเจ้าบ้านเปิดเกมรุกเข้าใส่แบบเต็มที่หรือแทบจะเรียกได้ว่าบุกอยู่ฝั่งเดียวตลอดทั้งเกมส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มาด้วยสภาพทีมและก็บวกด้วยสภาพจิตใจที่บอบช้ำจากการร่วงตกรอบรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตั้งรับกันแบบใจเย็นรอโอกาสในการเล่นเกมสวนกลับซึ่งก็มีเห็นอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เฉียบขาดอะไรจะมีลุ้นสุดก็น่าจะเป็นจังหวะที่คอบบี้ไมนูโชว์ vision การจ่ายบอลให้กับอเลฮันโดกานาโชที่หลุดเข้าไปเบียดกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองหลังของลิเวอร์พูลแต่ก็น่าเสียดายครับที่กานาโชเนี่ยไม่ได้เก๋าเกมพอโดนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลจิ้มสกัดเอาไว้ได้อย่างน่าเสียดายส่วนกับจังหวะบุกของทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสยิงเพียบรวมๆแล้วก็น่าจะกว่า 34 ครั้งเลยครับจากสถิติหลังเกมแต่เมื่อเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้มันก็เท่านั้นครับและที่สำคัญวันนี้ก็ต้องชื่นชมแผงเกมรับของทีมเราด้วยที่เล่นกันดีแทบจะทุกคนเลยครับโดยเฉพาะกับในรายของราฟาเอลวารานที่งัดฟอร์มการเล่นระดับแชมป์โลกออกมาช่วยทีมไว้ได้หลายต่อหลายครั้งทั้งสกัดบอลทั้งบล็อกลูกยิงซึ่งก็ถือว่านี่คืออีกหนึ่งฟอร์มสุดยอดของเจ้าตัวเลยนะครับในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้ไปครองอีกคนที่อยากจะชื่นชมนะครับคือเจ้าหนูคอบบี้ไบนูนี่แหละคือดาวรุ่งที่เกิดมาเพื่อแมนยูไนเต็ดของเราอย่างแท้จริงครับคือเพชรเม็ดงามที่ต้องเก็บเอาไว้ให้ดีฟอร์มการเล่นวันนี้ต้องถือว่านิ่งมากครับและก็อย่าลืมว่านี่คือเกมแดงเดือดครั้งแรกของเด็กวัย 18 ปีแต่ไม่มีคำว่าโลกเลยจิตใจเกินร้อยมากหรือต้องบอกว่าในเกมที่เหมือนนั่งดูลิเวอร์พูลมาซ้อมเกมรุกมาซ้อมยิงอย่างน้อยก็ได้เห็นเจ้าหนูรายนี้ครับค่อยๆเติบโตขึ้นและก็หวังว่าสักวันเขาจะกลายเป็นตัวหลักของทีมได้อย่างสมภาคภูมิและพาแมนยูไนเต็ดหลุดพ้นสภาพอันเลวร้ายแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ได้สักทีครับเรากลับมาเข้าเรื่องเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับมาที่รายชื่อตัวจริงของทั้ง2ทีมกันก่อนเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มาในแผน 4-3-3 ในทวารเป็นอาริซอนเบเกอร์สี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นซีมีคัสคู่เซนเตอร์นะครับเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับเวอร์กิลฟันได3แดนกลางนะครับมีโดมินิกโซบอสไลวาตารุเอนโดและก็ไรอันกราเฟนเบิร์กส่วน3ตัวรุกนะครับทั้งขวาเป็นโมซาร่าทางซ้ายเป็นลุยส์ดิอาซและส่วนหน้าตัวเป้าเป็นดาวินนูนเยสมาที่ฝั่งแมนยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับวันนี้เอริค เทนฮากจัดทัพมาในแผน 4-3-3 ครับนายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์เป็นจอห์นนี่อีแวนจับคู่กับราฟาเอลวารานครับ3แดนกลางมีโซฟิยันอัมราบัตสกอตแม็กโทมิเน่และก็คอบบี้ไมนูส่วน3ตัวรุกนะครับทางขวาเป็นอันโตนี่ทางซ้ายเป็นอเลฮันโดกานาโช และศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงเป็นราสมุสฮอยลุนครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าลิเวอร์พูลเจ้าบ้านบุกใส่อยู่แทบจะฝั่งเดียวเลยครับทั้งมีเปอร์เซ็นต์ครองบอลดีกว่าและก็มีโอกาสจบสกอร์มากถึง34 ครั้งตรงกรอบไป 8 ครั้งส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับก็ตั้งรับกันแบบเต็มระบบรอสวนกลับและเกมนี้ก็มีโอกาสได้จบสกอร์ไปด้วยกัน 6 ครั้งนะครับแต่ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรอย่างไรก็ตามครับเมื่อลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเจาะไม่เข้าก็ทำให้เกมนี้จบลงด้วยการเสมอกันไป 0-0 แบ่งกันไปทีมละ 1 แต้มซึ่งก็ต้องบอกว่าดีเกินคาดเลยนะครับกับแต้มนี้ครับปีศาจแดงของเราน่ะไปขโมยมาจากแอนฟิลด์ได้ครับและจากตารางคะแนนหลังจากจบเกมที่ 17 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราก็ร่วงมาอยู่ที่ 7 นะครับแข่งไป 17 เกมมีอยู่ 28 แต้มนิวคาสเซิลแซงขึ้นมาอยู่ที่ 6 แทนนะครับมีอยู่ 29 แต้มส่วนจ่าฝูงหลังจากจบสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นอาร์เซนอลแข่งไป 17 เกมมีอยู่ 39 แต้มอันดับ 2 และก็ 3 เป็นลิเวอร์พูลและก็แอสตันวิลล่าตามลำดับนะครับมีอยู่ 38 แต้มและอันดับ 4 เป็นแมนซิตี้ครับมีอยู่ 34 แต้ม เรามาต่อที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับมากันที่ประเด็นแรกเกมรุกหงแดงต่ำกว่ามาตรฐานส่วนเกมรับของทัพปีศาจแดงถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับในเกมนี้ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านสร้างโอกาสยิงไปมากถึง 34 ครั้งตลอดทั้งเกมนะครับแต่ทว่าก็ยิงตรงกรอบไปแค่ 8 ครั้งเท่านั้นแต่หากว่าดูรูปเกมจริงแล้วเกมบุกของลิเวอร์พูลแมตช์นี้ถือว่าดูขาดขาดเกินเกินส่วนมากก็จะเป็นการยิงทิ้งยิงขว้างโอกาสสำคัญส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรมากมายนะครับและที่ต้องชื่นชมคือเกมรับของแมนยูไนเต็ดในเกมนี้เล่นกันตามแผนไม่มีใครหลุดแถมก็ยังช่วยกันได้ดีด้วยครับและในวันที่เราขาดกองหลังที่กลับชาติมาเกิดอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ในแมตช์สำคัญแบบนี้พอดีนะครับเราก็ยังได้ตัวราฟาเอลวารานที่คืนร่างเทพพอดีกลับมาช่วยทีมในเกมนี้ได้อย่างเหมาะเจาะเลยครับมากันที่ประเด็นที่2นะครับ1แต้มล้ำค่าของกองทัพปีศาจแดงก่อนเกมนี้ครับแทบจะไม่มีใครคาดคิดว่าแมนยูไนเต็ดของเอริค เทนฮากจะบุกมาแบ่งแต้มที่แอนฟิลด์ได้สำเร็จแถมเจอแต่การดูถูกต่างๆนานานะครับว่าศพคงไม่สวยแน่นอนในเกมนี้อย่างไรก็ตามครับก็ต้องขอชื่นชมนักเตะทุกคนที่ช่วยกันเล่นได้ดีโดยเฉพาะเกมรับนะครับที่วันนี้เล่นกันได้อย่างเหนียวแน่นมากรวมไปถึงคอบบี้ไมนูเจ้าหนุ่มวัย18 ปีด้วยครับที่เล่นได้อย่างดุดันไม่มีเคอะเขินไม่มีคำว่าโลกสมกับที่แฟนผีหลายๆคนกำลังเอาใจช่วยเลยครับเรามาต่อที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้8คะแนนสำหรับโอนาน่าในเกมนี้ต้องบอกว่าเจอเกมรุกของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนี่ถาโถมเข้าใส่ตลอดทั้งเกมนะครับแต่วันนี้ไม่มีพลาดเลยแถมก็ยังมีการเซฟช่วยทีมไปถึง8ครั้งด้วยกันนะครับตลอดทั้งเกม ราฟาเอลวาราน 8 คะแนนสำหรับวารานวันนี้ต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับเล่นเกมรับได้อย่างมั่นคงมีจังหวะเข้าสกัดและก็รวมไปถึงการบล็อกลูกยิงสวยๆไว้ได้หลายครั้งเลยครับซึ่งก็เรียกได้ว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากครับที่ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลน่ะไม่สามารถเจาะเข้าพื้นที่อันตรายของกองทัพปีศาจแดงเราได้จอห์นนี่อีแวน 8 คะแนนวันนี้จอห์นนี่อีแวนได้ลงสนามมาจับคู่กับราฟาเอลวารานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับและก็ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยมีจังหวะเข้าสกัดและก็รอจังหวะดักบอลสวยๆไว้ได้หลายครั้งเลยครับลุคชอ 8 คะแนนวันนี้ถือว่าลุคชอรับมือกับงานหนักทางริมเส้นของลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับจังหวะดวลตัวต่อตัวก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแทบจะไม่ปล่อยให้ตัวรุกของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเล่นกันได้ง่ายเลยครับดีโก้ดาโล 7.5 คะแนน สำหรับตำแหน่งของดีโก้ดาโลนะครับวันนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเจาะจงมาเล่นฝั่งนี้เป็นพิเศษกะเจาะฝั่งนี้เลยครับแต่วันนี้ดาโลถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าจะโดนเล่นงานอย่างหนักแต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้แต่ว่าในช่วงท้ายเกมมาดันโชคร้ายนะครับไปโวยวายมากไปกับจังหวะที่กรรมการให้ลูกทุ่มกับทางลิเวอร์พูลและสุดท้ายก็โดน2ใบเหลืองรวดเลยครับและก็กลายเป็นใบแดงจนได้คอบบี้ไมนู7คะแนนสำหรับเจ้าหนุ่มวัย 18 ปีรายนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าหัวจิตหัวใจนี่แข็งแกร่งจริงๆไม่มีคำว่าโลกเลยครับกับแดงเดือดแรกของเจ้าตัวในเกมนี้มีส่วนช่วยเกมรับของทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถึงแม้ว่าจะโดนใบเหลืองเร็วไปหน่อยก็ตามจังหวะเข้าปะทะต้องบอกว่าไม่มีคำว่ากลัวนอกจากนี้ครับ vision การคลายบอลการจ่ายบอลในแดนกลางต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆแถมมีอยู่จังหวะหนึ่งครับได้จ่ายบอลสวยๆหักข้อกับอเลฮันโดกานาโชซึ่งกับจังหวะนั้นแฟนผีเกือบได้เฮเลยครับโซฟยานอัมราบัต6คะแนนวันนี้สำหรับอัมราบัตนะครับถือว่าทุ่มเทพยายามอย่างยิ่งที่ตัดบอลแดนกลางช่วยทีมแต่ก็เหมือนทุกครั้งกับความช้าของเจ้าตัวทำให้ช้ากว่านักเตะของลิเวอร์พูลอยู่จังหวะหนึ่งเสมอเลยครับสกอตต์แม็กโทมิเน่5คะแนนวันนี้ได้รับหน้าที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยทำได้เพียงแค่ไล่บอลในแดนตัวเองเท่านั้นครับอันโตนี่5คะแนนได้บอลทางกลับซ้ายอยู่บ้างนะครับและก็มีส่วนร่วมกับเกมสวนกลับของทีมอยู่ตลอดมีจังหวะที่สับไกลอยู่ทีนึงครับในช่วงครึ่งแรกแต่ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรอเลฮันโดกานาโช5คะแนนวันนี้เจอเกมรับของลิเวอร์พูลตามประกบแน่นนะครับทำให้ได้เล่นกับบอลน้อยมากอย่างไรก็ตามก็มีจังหวะได้หลุดเดี่ยวไปครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่โดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองหลังของทีมเจ้าบ้านตามมาสกัดไว้ได้ทันแบบหวุดหวิดเลยครับรัสมุสฮอยลุน5คะแนนต้องบอกว่าเงียบกริบเลยนะครับเพราะบอลมาถึงเขาน้อยมากจริงๆและเกมนี้ก็มีโอกาสได้ลุ้นจบสกอร์ไปครั้งหนึ่งแต่ทว่าก็ยิงไปติดเซฟอาริซอนเบเกอร์อย่างน่าเสียดายเลยครับมาที่ตัวสำรองนะครับมาคัสแรดฟอร์ด5คะแนนฟากุนโดเปเลสตรี5คะแนนฮันนิบาลเมดบลี5คะแนนและในส่วนของเอริค เทนฮากนะครับวันนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้คะแนนเทนฮากไว้ที่5คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม